เฮลั่นเบลล่าราณีทำสำเร็จแล้ว ในที่สุดก็ได้รางวัลนี้มาครอบครอง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวสวย เจ้าแม่พรีเซนเตอร์ 20 ตัว ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเบลล่าราณีแคมเปญแม้เรื่องความรักตอนนี้หัวใจจะว่างโสดสนิท แต่เรื่องหน้าที่การงานบอกเลยว่าเธอปังมากเวอร์ นอกจากเรื่องงานพรีเซนเตอร์แล้ว เรื่องละครก็ไม่น้อยหน้า เพราะเรื่องพรหมลิขิต ละครภาคต่อของบุพเพสันนิวาสตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำกันอยู่ บอกเลยว่าเนื้อหอมงานรุมสุดๆค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นที่ทราบกันดีว่าเบลล่าและผู้จัดได้เปิดช่อง YouTube ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ทำสำเร็จได้โล่จาก YouTube เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งคุณพลอยผู้จัดการได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความ พวกเราพลอยกับเบล ได้โล่จาก YouTube แล้วครับ ดีใจสุดๆไปเลย พรุ่งนี้ทุ่มตรงเวลาเดิมจะลง vlog เปิดกล่องโล่เงินและเอาช็อต unseen เบื้องหลังที่ทุกคนไม่เคยดู เอามาฝากใน EP นี้กัน #ฉลองโล่เงิน ซึ่งยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ